สวัสดีค่ะ ต้องการรถสวยๆนะคะ มาชมเป็นเพื่อนกันได้ มีแนะนำให้ชมกันทุกวันค่ะ Toyota VIGO 4 ประตูออโต้ตัวท็อปนะคะ รถกระบะปี 07 265,000 บาทตัดสดค่ะ รถกระบะบ้านๆเจ้าของขายเองนะคะ รถสวยเดิมเครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี เพลงมีฟังค่ะ พื้นที่ใช้สอยเยอะนะคะ เครื่อง 3,000 ซีซี อัตราการเร่งดี ทำความเร็วได้สบายค่ะ แต่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ยิ่งขับง่ายขับสบายเดินทางไกลก็ไม่เมื่อยค่ะทุกท่านขับดีนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างของเหลวเปลี่ยนถ่ายแล้วติดฟิล์มแล้วนะคะ แบตใหม่ไดสตาร์ทใหม่ค่ะ ใส่ล้อรีโว่นะคะ ขอบ 17 มีกล้องหน้ามีกล้องหลังมีผ้าใบ ปิดท้ายกระบะนะคะ รถจอดในที่ร่มค่ะทุกท่าน พร้อมใช้งานต่อได้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ ภาษี 70 บุ๊คเซอร์วิสอยู่ค่ะ มีกุญแจ 2 ดอกนะคะ อยู่แถวลาดพร้าวค่ะทุกท่าน 265,000 บาทเงินสดค่ะ สนใจติดต่อผู้ขายกันได้นะคะ เพื่อนัดดูรถนะคะ แต่เน้นสดอย่างเดียวนะคะ 265,000 บาท สวัสดีค่ะ